เนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าอยากจะให้หมอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับขนคุดว่ารักษายังไงมันคืออะไรต้องทำอะไรไหมมีอะไรที่เราจะต้องระวังหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆกันนะคะ ขนคุดนะคะบางทีเราจะได้ยินคำเรียกเป็นภาษาอังกฤษของชื่อโรคนี้นะคะว่า Keratosis pilaris นะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ตัวขนคุดเองเนี่ยเป็นโรคที่พบเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็เจอได้ทั้งในเด็กแล้วก็ในผู้ใหญ่เลย ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีบางโรคหรือว่าบางภาวะที่มีเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ การวินิจฉัยส่วนใหญ่ก็จะใช้การดูจากอาการเนาะ ยกเว้นว่ากรณีที่เราไม่แน่ใจว่ามีโรคอะไรที่อาจจะเป็นโรคที่มีอาการแสดงคล้ายขนคุดหรือเปล่า แล้วก็อาจจะทำ skin biopsy ก็คือตัดชิ้นเนื้อไปดูร่วมด้วยนะคะ อาการของโรคขนคุดเนี่ยนะคะก็เป็นดังรูปที่แสดงเลยนะคะ ซึ่งอาจจะพบเจอได้ตั้งแต่ในวัยเด็กๆเลยก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะมาเจอในวัยผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจผิดว่าภาวะขนคุดเนี่ยเป็นเรื่องของความสวยความงาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาวะความผิดปกติของโรคผิวหนังโรคหนึ่งก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าตัวโรคนี้เองเนี่ยบางครั้งบางคนที่เป็นขนคุดอาจจะมีโรคบางโรคที่เกี่ยวข้องกันก็ได้ เช่นมี hereditary syndrome บางอันหรือเปล่า หรือว่ามียาบางชนิดที่คนไข้รับประทานอยู่แล้วทำให้เกิดขนคุดขึ้นมาไหม อันนี้ก็อาจจะต้อง มองหานะคะ คราวนี้เรื่องของ pathogenesis นะคะของการเกิดก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้ขนเนี่ยเกิดการคุดแล้วก็งอกออกมาได้ไม่ได้เต็มที่ แล้วก็อาจจะเกิดการงออยู่ภายในรูขุมขน แล้วบางคนก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็อักเสบตามมาได้นะคะ จากข้อมูลที่ผ่านมาก็มีในหลาย ๆ ปัจจัยที่ ได้ทำการศึกษานะคะว่าเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคขนคุดนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ filaggrin gene mutation นะคะ หรือกรณีของตัว 18p monosomy เนาะ พวกนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ขนคุดเนี่ยเจอได้บ่อยในคนที่เป็น atopy หรือว่าในกลุ่มที่เป็นโรคพวกภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ หรือในกลุ่มของผิวแห้ง ichthyosis vulgaris นะคะ เพราะว่าพวกนี้ก็มีความผิดปกติของ filaggrin gene mutation เหมือนกันนะคะ อื่นๆเนาะก็อาจจะเป็นจากสาเหตุของเรื่องของฮอร์โมนนะคะ เช่นแอนโดรเจนหรือว่าอินซูลิน dysregulation นะ หรืออาจจะเป็นความผิดปกติของตัว sebaceous gland หรือว่าต่อมไขมันที่บริเวณผิวเราก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีข้อมูลรายงานว่าสัมพันธ์กับการ expose ต่อพวกสารต่างๆ อย่างเช่นตัว cutting oil นะคะ หรือไดออกซินเนาะพวกนี้ อันนี้บางทีเราก็จะได้ยิน ใน สารไดออกซินใช่ไหมคะว่าอาจจะทำให้เกิดสิวได้เนาะส่วนถ้าเราตัดชิ้นเนื้อไปดูเราก็จะพบเห็นลักษณะของ follicular hyperkeratinization นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นรอยโรคที่มีลักษณะคล้ายขนคุดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะต้องระวังว่ามีภาวะบางอย่างที่เราเรียกว่า KP-like eruption นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือได้รับยาบางชนิดนะคะยกตัวอย่างเช่นไซโคสปอรินเนาะหรือว่ากลุ่มที่เป็น BRAF inhibitor หรือ TKI inhibitor พวกนี้ก็จะทำให้เกิดรอยโรคขึ้นมาได้ทีนี้ตัวขนคุดเองอะค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ Keratosis pilaris อย่างเดียวนะมันก็ยังมีหลาย subtype ประมาณ 7-8 อย่างอย่างที่แสดงให้ดูอย่างเช่น KPA KPAF AV ต่างๆ KFSD นะคะ D EFFC KPR พวกนี้ก็ต้อง มองหาเนาะพวกนี้มันก็จะเป็น variant ต่างๆที่อาจจะมีลักษณะที่แสดงออกมาไม่เหมือนกับขนคุดโดยทั่วๆไปอย่างเช่นตัว KFAP อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่1เดือนแรกของการเกิดมาเลยก็ได้บางคนก็จะเรียกโรคนี้ว่า Erythema ophiogenius นะคะหรือในกลุ่มที่เป็น AV ก็อาจจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆรังผึ้งเนาะอาจจะได้ยินว่าเป็น honeycomb atrophy อันนี้ก็ ลองดูนะคะ ทีนี้เวลาเราเห็นคนสักคนหนึ่งที่เป็นขนคุดเนี่ยเราอาจจะต้องมองหาว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีโรคที่อาจจะสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เป็น atopy เนาะหรือว่า ภูมิแพ้ผิวหนังผิวแห้งต่างๆนะคะหรือ ichthyosis โรคผิวแห้งทางกรรมพันธุ์หรือในกลุ่มโรคที่เป็น filaggrin gene mutation หรือแม้แต่ภาวะความผิดปกติทางฮอร์โมนหรือเมตาบอลิซึมเช่น obesity นะคะ diabetes เบาหวานเนาะคนท้องก็อาจจะเจอได้หรือสาเหตุอื่นๆที่เราอาจจะเจอพบร่วมได้เช่นผมร่วงแบบมีแผลเป็นนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็น primary cicatricial alopecia เนาะหรือว่าเป็นพวก ยาต่างๆที่ได้กล่าวไปนะคะหรือเป็นกลุ่มที่เป็น environment สารเคมีที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้ก็มาเข้าสู่การรักษา การรักษาขนคุดเนี่ยรักษายังไงรักษายากเหมือนกันนะคะขนคุดเนี่ยจริงๆแล้วรักษาอาจจะไม่หายขาดด้วยซ้ำนะคะก็อาจจะต้องใช้การรักษาไปเรื่อยๆถ้าดีขึ้นเราอาจจะใช้วิธีการหยุดรักษาแล้วถ้ากลับมาเป็นใหม่ก็ให้กลับไปรักษาอีกทีได้การรักษาหลักๆเราจะแบ่งออกเป็น3อย่างด้วยกันนะคะก็คือยาทาการใช้ energy base นะคะแล้วก็การใช้เลเซอร์ซึ่งการตอบสนองก็มีทั้งตอบสนองดีแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะยาทาที่มีรายงานว่าใช้ได้ผลนะคะก็ดังที่แสดงในตารางนี้เลยนะก็อาจจะใช้เป็นกลุ่มที่เป็น lactic acid นะคะประมาณ 10% นะหรือ salicylic acid 5% ขึ้นไปนะคะหรือถ้าในกลุ่มที่มี inflammation ร่วมด้วยก็อาจจะใช้มี topical steroid ร่วมด้วยนะ หรือมีข้อมูลของการใช้ salicylic acid ร่วมกับการทายูเรียนะคะ ก็ตั้งแต่ 5% ขึ้นไปนะคะ Topical Tacrolimus ก็ช่วยได้ Aquaphor นะ Topical วิตามิน A ก็ช่วยได้เหมือนกัน พวกนี้ก็จะไปปรับโครงสร้างการเรียงตัวของรูขุมขนนะคะ ก็อาจจะต้องทามอยเจอไรเซอร์ร่วมด้วย เพราะว่าไม่งั้นจะยิ่งทำให้ผิวแห้งแล้วอาการขนคุดแย่ลงด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดแล้วก็สเปรย์ต่างๆ ที่มีข้อมูลมาช่วยในเรื่องขนคุดได้ก็อย่างที่แสดงให้ดูนะคะ ส่วนในเรื่องของ energy base ก็ช่วยได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น IPL เนาะ แล้วก็จะมี pulse dye laser นะคะ แล้วก็มี Q-switch Nd:YAG long pulse diode laser นะคะ พวกนี้ก็ช่วยให้ ในเรื่องของ keratinization ดีขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้รอยแดงรอยดำดีขึ้นได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขนคุดเนี่ยมันก็จริงๆแล้วอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องของความสวยความงามอย่างเดียว มันอาจจะยังมีภาวะอื่นๆที่เราอาจจะต้องมองหาว่าคนคนนั้นมีความสัมพันธ์ว่าจะมีโรคร่วมหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูการรักษาก็อาจจะต้องอาศัยการต่อเนื่องนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นโรคขนคุดหรือเปล่า แล้วก็เราจะมีอย่างอื่นที่จะต้องมองหาเพิ่มเติมไหม ก็แนะนำว่าให้พบแพทย์เฉพาะทางให้ช่วย evaluate เรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ